ทางรัฐบาลไทย โค้งสุดท้ายนะครับ
จางจางจาง
มีตัวพิเศษว่าเซียน มีตัวพิเศษเล็กน้อย
นี่แหละที่ว่องไห้นะ
โอ้ชุดนี้ที่วงกลมนี่เจาะบนมันบ่เซียน
อืมต้องบน บนหลายก็ล่างนะแต่ว่ามันเป็นบนล่างนั่นแหละ
บนหลายก็ล่าง
มาได้บนล่าง นั่นเกี่ยวมันสิมาล่างก่อนคันมันหลุดหลุดตัวบนสิมาล่างก่อน
เอาลง
ใช่
อืม
คันรุดแล้วมันสิมาล่างเลยมันบอกแต่เก่า
อืม มันสิมาล่างก่อนแล้วมันสิค่อยซับกันที่น้ำมือนี้แล้วมันสิสิเลี้ยนเข้าสามตัวนะ
มันเคยเป็นจังซั่นติ
คือสองสามงวด
ตามเก้ามัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วแต่ดวง อยู่ในนี่แหละเฮ็ดให้แล้วล่ะ
เฮ็ดให้แล้วว่าซั่นเซียนว่าแล้วแต่ดวงเด้อบาดนี่ว่าซั่นสรุปแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนลุนนะครับ
อืม
เขียนไม่บ่เซียน
เอาหั่นละมันก็ซ้ำสรุปแล้วตัวอยู่หั่น
บ่วันที่วันที่เอาให้สองครั้ง
เจ้าว่ามีแข็งแข็งลงบ่เซียน
ว่าหายใจทางนี้
อ่ะเขียนใส่แผ่นนี้อีก
มันก็หลักร้อยมันก็หลายตัวเนาะ
อืมเขียนอีกเขียนอีกอันนึงมันจะได้ ไม่แย่งกันเอาเขียนเขียน สรุปตำไทยให้พี่น้องที่อืมโค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ของสุดท้าย
นี่ตัวใดตัดทิมบ่
ว่า มาตัด
ต่อไปเป็นรัฐบาลไทยแล้วพี่น้อง
แต่ว่าจุดชุดเตรียมมันตัดออก ตัวหนึงเนี่ย
จุดเต็มตัดดอกตัวหนึ่งตี
อืมอืมตัดสองหนึ่งก่อน
อ๋อตัดสองหนึ่งสองหนึ่งกับห้าศูนย์เนี่ยมันบ่มากก็ตัดทิมรวดแล้วเนาะ
กับหาศูนย์ อืม กันมามันสิมาล่างดอกเลยซุม
สองหนึ่งกับห้าศูนย์
อืม
แต่มามาล่างแต่ว่าตัดทิมไปแล้ว
เอาละ ตัดกินละ
ตอนนี้รอเซียนเขียนสรุปนะครับ แนวทางรัฐบาลไทย โค้งสุดท้ายนะครับ พี่น้องกับซี่เขียนไว้นำก็ได้เซียนตัด ห้าศูนย์กับสองหนึ่งหมวดนี้
เอ้ย ร้อยร้อยนะ
แม่น
เขียนอยู่บนหลักเลย
เขียนแต่ร้อยก็ได้ เป็นกองปันยังพี่น้อง เอฟ ซี เฮา งวดที่ผ่านมาหลุดวัดสุดหลักบ่เซียน
หมดหมดกูลากเลยคันมันไปมันไปจังซั่นล่ะลากเลย
ไปอาดลาดได้ติ
อืม
ถัดมาก็มาเต็มเนาะ แน่
เอา เอา
เอาเสียงลง
เปิดมันจะเปิดมันอันนี้บ่มันเป็น
เหมือนว่าออกมันไหวเด้หยุดหน้าเฟซแล้ว
อืม ยามส่งเสียงปิดเสียงไว้โลดมันไป
บ่ออกหน้าเฟซไว้
โอ้มื้อนี้เอาแต่เช้า
ยังไงมาออกเล่าเลยมือ เจ็ดเก้าห้ามาออกเล่าไปหลายตัวแล้ว
ตัดถิ่มบ่จะได้ออกเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวมันออกเจ็ดเก้าห้าเดี๋ยวมึงวันจัน
เห็นบ่มันออกตัวเดียว
เออมันออกคือเก่า
เรียนไปเล่าอัดหลัก ออกไปเล่าหลายตัวแล้วได้ยิน หาที่ก็ออกแล้วก็หาเก้าก็หาก็ออกแล้ว ย่างยังไงย่างตัวนี้ตัวมือเรื่อง
ห้าแปด
ตัวใด
แปดเลยวุ
อืม
หาแปดหาสี่นี่ละ
อืม
เจ็ดแปดห้า
แปดแปดห้าห้าสี่สี่ห้า
เจ็ดเก้าสี่
เห็นบ่เขียนบึดเดียวมันจางออกจางออกเลย
ตะวัด
ออกแล้วแล้วมือนี้
ออกเล่าวกันมาไทยอยู่คือเก่าแล้วเตี้ย
เมื่อได้อีกแล้วเนี่ย
ตัวนี้ล่ะตัวมันสิมา
อืม มาไม่ได้กันออกตัวนี้
อืม
ตัวนี้เป็นเลข มงคลประจำ เจ็ดเก้าห้า
จำชอบ
แต่ออกตัวนี้คนที่ถือหลายรถเลข
ครับ
คนมัก
มีนี้สิบเอ็ดนะมันสรุป
มักเลยคิดเข้า
สรุปวันที่สิบเอ็ด
อันนี้เซียนลุนของแท้
เขา มาเสร็จสองชั่วโมงมือออกของกี้
อืม
<laughs> ว่างไว้อันอากลากวันนี้เรียก <laughs> สื่อเขาไว้ อืม ก็ให้
สามตัวด้วย
สามตัว
เฮ็ดคือกันเด้อเซียน ว่าตัวใดนี่
อืม อันนั้นหาตัวนี่หกเลย
หกศูนย์เนี่ยเซียนว่า
อืม
พี่น้องจะไปใส่มัด
อยากลอยคาดว่าศูนย์กับหนึ่งนี่ละ
อ่ะ
ของง่าย
ยากยากกินของง่าย
คือบ่ทันตื่น
นี่ว่าอ่านสู่พี่น้องฟังนะครับ
เอายกก่อน
มีเสียงอย่าให้มาอ่านครับอ่านเอารวด เอาเอาชุดนี้รวดหรอก
อืม
เอาทั้งสองแผ่น
นี่อะไรทั้งสองแผ่นนะ
สองนี่สองอันเดียวกันละ
เดียวกันละ
เออ
อืมนะเอาคนละข้างเอาว่าพี่
บ่มี
คนละข้างคือเก่า
บ่มีตัวตัดเด้อ
ว่อง บ่ มีตัดที่วางน่ะ
อืม ว่าได้วงกลม
อืม
แบบ
ขีดในไล่ซ้
ไล่กันเปลี่ยน
อืมได้ก็เห็นอยู่ดอก
หาง สามตัวตัดให้แบบหาง
อืม
จักเปอร์เซ็นต์เสี่ยง
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือเขานะ
คาดว่าสิเข้าบ่
แต่เก่ามันหลุดแล้วมัน มันงวดสองงวดตัวนี้แหละ
อืม
มันได้รูดแล้วนี่มีรุ่นนี้เนาะ
อืม นี่รุ่นอยู่ว่าแต่เก่า
รัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง
มันถึงว่ามันไงว่าท่านแหละ
เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางชอบ
อืม แม่น
ตามสิ
ก็จัดขัดก็ผ่าน
สถิตินี่คันได้รูดนี่สิรูดโดนบ่
ลังเทียกับสองงวดลังเทียกับ เขามาเลย
ส่วนมากขามหมวดหนึ่ง
อืม
เนาะที่ผ่านมา
แม่น แม่นหนึ่งย่างโดน
แต่ส่วนมากนี่สิรูดงวดเดียว แล้วก็แม่นจังสีนบ่
แม่นรัฐบาลไทย
อืมว่าว่าติดบนกับติดล่างอยู่หันละ
แม่นแม่น
อ๋อถ้ารัฐบาลไทยนี่ มีตัวพิเศษบ่เซียน
อืม
มีตัวพิเศษจักหน้อย
นี่แหละที่ว่องไห้นั่นละ
งบหน่อยทุนน้อย
มีมีตัวใดครับ มีตัวใด
แปดสี่แปดห้า
มาแล้วตำ
เก้าสี่เก้าห้านี่แหละ
เนี่ย
แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้า
อืม
ตัวพิเศษบ่ครับ
นะ
ตัวพิเศษใส่ไข่
ส่วนส่วนสามตัวได้เสี้ยน
สามตัวก็ ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าห้า นี่แหละตามหลักมันน่ะตัดออกมุมาตัดแต่ว่าจับเอาโอเคว่าหนึ่งกับศูนย์น่ะสิมา หลักร้อย
คุณแมวบอกว่าไม่เห็นมันแมน
กัน
หนึ่งกับศูนย์
อยู่บ่บ่เห็น
อืมคาดว่าดิ คาดว่า
คาดว่าหนึ่งกับศูนย์หลักร้อยจะมา
อืม อืม คาดมาชุดสองตัวเฮาเขามันก็ โดนสามตัวนี่แหละตามจับให้นี่แหละ
ศูนย์กับหนึ่งนี่ตัวใดมาแรงก็กันจ้ะ
สองตัว
หลักร้อย
มักศูนย์ดิ
เจ้าเจ้ามักศูนย์นั่นปะ
ตามใจวะอืม อืม
อันนี้ชุดช่วงขึ้นบัลลังก์เด้อพี่น้อง ชุดทวงคืนบัลลังก์
แต่เก่ามันบ่เกินสองงวดนะ
ตำไทย
อืม
มีตำไทยตำ
นี่ชุดนี่แหละเอากับบ่ฮู้คือกันจักมันตัวใดล่ะนั่นแหละ ขอให้โชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเซียน
ครับโชค
สวัสดี
นะครับ
ดีปีใหม่
ค่ะ
ขอบคุณเซียน
ครับ
ขอบคุณ
นะครับ
โชคดี
สวัสดีปี
เซียน
ปีใหม่
ใหม่
ลุน